โยซาบดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Auroria A Playful นะท่านผู้ชมนะเกมนี้จะเหมือนเกมNo Man's Sky นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็บวกกับเจ้าตัวเกมPalworld นะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกเลยเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะท่านผู้ชมเด้อ เอาละมาเดี๋ยวเราจะมาตั้งชื่อกันก่อนเลยนะฮะคนดูนะนี่ตั้งเดี๋ยว ตั้งชื่อกันก่อนตั้งชื่อกันก่อน ตอนนี้มันมีให้โหลดทั้งในส่วนของมือถือ iOS กับ Android นะท่านผู้ชมนะแต่เอ้ย iOS มาหรือยังมาคนดูผมไม่ชัวร์นะน่าจะมาแค่ Android ก่อนนะครับมาแค่ Android นะครับใน store นะครับไปกดค้นหาได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ก็ได้นะครับด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นนะอันนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับมีแค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวนะท่านผู้ชมก่อนหน้านี้เขาเคยเปิดทดสอบมาหลายรอบแล้วนะครับอันนี้ก็ยังไม่เปิดจริงสักทีนะในปี 2024 นี่เปิดมาหลายรอบแล้วนะทดสอบนะครับอันนี้ 2025 ก็ยังไม่เปิดจริงนะฮะอันนี้ก็เป็นการแบบทดสอบนะครับทดสอบเหมือนกันแต่ไม่ใช่แบบว่าทดสอบแบบ ยาวนานอะไรนะท่านผู้ชมนะ มาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดเสียงนะคนดูเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เด้อ เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยโอ้โห มันมีพวกนี้ยิงมานะครับเหมือน Warhammer 40K เลยอะที่มีแบบพวกเผ่าออกอะไรพวกนี้ด้วยนะแต่จริงๆเกมนี้เหมือนกับเจ้าตัวเกม No Man's Sky นะท่านผู้ชมนะบวกกับPalworld นะครับจากโปเกมอนได้นะครับมันเป็นระบบใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะ เอาเว้ยมาแล้วเว้ยโอ้โหภาพโคตรสวยคนดู โอเคคุย quest ก่อนนะฮะ นี่ผมบอกแล้วว่าภาพสวยจัดคนดูเอาว่า สวยจริงสวยจริงเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอปรับ ในส่วนของ อันนี้ก่อนเสียงก่อนนะครับอันนี้เป็น music ผมจะเอาลงก่อนปุ๊บแล้วก็เป็นกราฟิก 60 fps นะ เป็นระดับ high สุดเอ้ย custom ได้ด้วยเหรอวะโอเค custom ได้ ปรับสูงหมดทุกอย่างแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่เป็นดาวน์โหลดเสริมนะครับรับของก่อน ภาษานะครับมีแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะตอนนี้นะครับมันเปิดในเซิร์ฟจีนก่อนแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ มีแค่นี้ไปคนดูนี่วิแต่ภาพใช้ได้คนดูฮ่า เอาเว้ยเดี๋ยวมันจะเปิดในคอมด้วยนะหลักๆมันก็ให้เราไปทำการเก็บเบอร์รี่นะ gather berry นะครับ สวยอยู่สวยอยู่ใช้ได้ใช้ได้ภาพอะคนดูโอเคเลยแต่เหมือนกับไอเนี่ยแหละไอ อะไรนะไอ No Man's Sky นะท่านผู้ชมนะมีความคล้ายๆนะครับ ไปเก็บของครับปึ๊บ สวยฮะผมลืมเปิดเสียงนี่มา ไปเก็บของกันครับ อ๋อนี่ใช้งานโอเคใช้งานเบอร์รี่ เฮ้กดกิน very good เอาละ ไฟ and team โอเคตรงนี้ โอ้กดปืนใช่ไหมคนดู เฮ้ยผมเอาไวทิเกอร์ลงก่อนอันนี้ผมเล่นบนมือถือ ROG Phone นะท่านผู้ชมนะ อุ้ยมีคนอื่นมาคนดูมีคนมา เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนอยู่ตรงนี้ว่าไงเพื่อนสวัสดีครับ ยิงไม่ได้นะคนดูนั่นนี่ยิงไม่ได้ <laughs> ยังยิงมันไม่ได้นะครับโอเคไม่เป็นไรไปทำภารกิจหลักเราก่อนนะครับ มันให้จัดการในพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ เอาเว้ยเอาเว้ย เอาว่ะโอ้หล่อเท่เลยท่อจัดเลย ยิงก่อนนะครับยิงตัวนี้ อ๋อต้องยิง monster โอเค คืออะไรวะเนี่ย เชโต จับโปเกมอนมาเอาจัด เจอคนแล้วก็จับโปเกมอนได้ด้วยนี่ 100% อัตรา rate drop 100% very good เย้เอาว่ะ สวยได้มาเป็นลูกน้องแล้วโหอย่างก็พาวเวอร์พาวตึง เย้ปาลูกน้องออกมา นึกว่านะมีไรโบโกนะ ทีนี้ทำอะไรต่อ อ๋อจับ3ตัวเหรอ หรือว่าปล่อย3ตัวโอเคมันให้เราจับ3ตัวนะท่านผู้ชมนะ เปลี่ยนเป็นปืนก่อน เอาดิเพื่อนเปิดเลยดิ ไอเรื่องมันเหลือน้อยที่สุด นี่แน่ สวยครับ มาเลยเว้ยเพื่อน สวย3ตัวต้องโผล่แล้วแหละ very good ยาฮู เอาว่าได้2ตัวแล้วนะครับมาดูอีกตัวหนึ่งตัวไหนต้องตัวนี้นะครับ สั่งมันไปโจมตีดิ เราเอาลงได้กี่ตัว monster อ๋อเราลงได้ทีละตัวนะคนดู เย่ มา สวัสดีเพื่อน ตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ นี่โอเค สั่งเพื่อนเราโจมตีก่อนนั่นแหละ ลากหัวโนตึงครับ ยิงให้เลือดเหลือน้อยที่สุดแล้วก็จับ นี่แน่เรียบร้อยครับสวย Take it easy ยาฮู รอก่อนครับรอ เย้ nice เรียบร้อยครับโอเคโหตัวลูกน้องเรา level up แล้วคนดู มาที่ยานฮะตอนนี้ เอาเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อยโอเคทำอะไรต่อ <coughs> เปิดกระเป๋าอ๋อใส่พวกชุดกงชุดเกราะให้ตัวเราได้นะท่านผู้ชมนะ โอเค เอาเรื่องจัดทำอะไรต่อล่ะที่นี่ นี่ มาที่จุดนี้เหมือนเดิมนะครับคุย quest ต่อ เอาว่ะ มา ไป ตรงไหนครับquest มันบอกว่า go to obsidian โอเคไป obsidian ตรงนี้นะครับ น่าจะต้องไปขุดนะ โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ย วิ่งไกลจัดเลย ไปไปไป100 กว่าเมตรเลยนะท่านผู้ชม นี่มีผู้เล่นในเซิร์ฟตอนนี้6 คนนะ <laughs> อ้าวเรื่องอ้าวเรื่อง เดินไปดูก่อนนะครับ โอเคฝั่งนู้นนะครับ ต้องข้ามเขาไปเลยเหรอวะ map ใหญ่มากเลยนะคนดูเนี่ยผมเปิด map ให้ดูโอ้โหไกลจริง ดีนะมันมีระบบอันนี้อยู่ เอ๊ะ อ๋อเปิด warp นี่มา เพิ่มจุด warp ไปนะท่านผู้ชมนะอันนี้ Yes เอาเว้ยเอาเว้ยเปิดจุด warp เปิดจุด warp ไว้ What the heck นี่มันพลังงานอะไรกันแน่เนี่ย โอเคนี่เปิดจุด warp นะครับแต่ละที่นะ อัลฟา19ลายอันนี้เราอยู่ในดวงดาวนะท่านผู้ชมนะ มันเพิ่มระบบอย่างนี้มาผมว่ามันโอเคเลยนะผมพูดเลย teleport สวย ฟิว Talk to Rabbit ไหน คุยกับหุ่นยนต์ Rabbit เราก่อนนะคนดูนะ ไม่สนิทบิทมดไม่สลดบิทอีก คุยก่อนนะครับ โอเค อ่ะเรียบร้อยอะไรต่อ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหไกลจังวะ มันให้เราทำอะไรอ่ะจับเหรอหรือว่าขี่ อ๋อมิสคืออะไรอ่ะตรงนี้ คืออะไรอ่ะ อ๋อน่าจะให้ขี่หรือเปล่าหรือจับหรือยิงหรือทำลาย อาจจะต้องจับนะคนดูผมคิดบ้านะ นี่แน่สวย เอาเว้ยสักหน่อย อ๋อมันให้จับดิเพื่อนเรามันก็ขี่มาอยู่นี่ไงคนดู เอาเรื่องจัด ยาฮูได้มาแล้ว มีม้าไว้ขี่สวย โอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ยขี่ไว้ไปฟาร์มของมาคนดู ไปเลยเพื่อนทีนี้600 กว่าเลยเหรอไกลมากเลยเนี่ย600 กว่า มาดู quest ดิ อ๋อเรา track ไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ ไป Outpost Obsidian Device โอเค ไปวิ่งไปก่อนนะ600 กว่าบอก600 กว่าเลยนะเนี่ย ทางทิศเหนือนะครับ ดีนะเรามีม้าเร็วขี่ไว้อยู่ ลูกน้องเราก็วิ่งไวอยู่ ไปไปไป ยาฮูกระโดดหยอง เอ้ยเกมนี้เข้าท่าป่ะ <laughs> nice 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 Take it easy boy ทอย EX 4 bits ข้ามน้ำข้ามทะเลมาอุ้ย ไม่ได้ต้องวิ่งอ้อมมันเนี่ย ฝูง อันนี้เราต้องวิ่งอ้อมคุณดูนี่สระนี้นะ เกาะตรงนี้ดูก่อนดิ โอเคไม่ไกลไม่ไกลวิ่งอ้อมได้อยู่ เย้ ต้องขึ้นมุมนี้แน่ๆ อันนี้มัน recommend level 5ถึงเลเวล8นะท่านผู้ชมนะ นี่ฝั่งนู้น <coughs> เฮ้ยนี่ monster ตัวอื่นด้วยนะครับโอ้โหดีนะเราขี่แพะมามันค่อนข้างที่จะไวอยู่นะวิ่งไวอยู่ ได้อยู่ได้อยู่คนดู very good โอเคมาถึงแล้ว เอาละจอดก่อนตรงนี้ อ่ะทำอะไรต่อ ตรงนี้เหรอ โอเคโอ้ปล่อยขึ้นขยายนะท่านผู้ชมนะแบบค้นหานะครับ monster อะไรพวกนี้นะครับ very good เอา post device โอเค สร้างอ๋อสร้างฐานแล้วเหรอ อ้าวฟิลคอนนิกอีหยังนี่ฮือ มา อ๋อเราเล่นกับคนอื่นนะนี่เป็นออนไลน์นะท่านผู้ชมนะนี่เข้าโหมดออนไลน์นะแต่มันออนไลน์อยู่แล้วนะครับมันก็ต้องใช้เน็ตเล่นอยู่แล้วนี่เพื่อน Interact โอเคคืออะไรวะ อ๋อ Start Challenge เหรอ อ๋อ มาดิ เฮ้ยมันให้โจมตีพวกนี้เอาดิสวยสวย เอาหน่อยเว้ยไอพวก Orc Hammer มันเหมือน <laughs> แบบไออะไรนะ Power บวกกับไอ No Man's Sky กับบวกกับWarhammer 40K เลยนะคนดูนะ <laughs> เกมนี้เฮ้ยรวมหลายเกมชิบหายเลยมีออกดาอะไรดา เอาดิสวยเราต้องการป้อมไหมนะครับไม่ให้พวกมันเข้ามาทำลายป้อมเรานะ อย่านะเพื่อน สวย เอาดิ very good นี่เรียบร้อยฮะ แล้วของรางวัลครับตรงนู้น สวย active เรียบร้อย nice boy ไหนกลับมาตรงนี้นะครับ นี่ ออกมาแล้ว Warhammer 40K ชัดๆเลยนะเนี่ย พี่ชาย ไปตรงไหนต่อ บง ไปตรงนู้นครับ เปิดม้าวิ่งไวก่อน40ต้องขึ้นด้านบนแน่ๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่เฮ้ย มาผิดทางเฉยเลย อะไรวะเนี่ย800กว่านี่ไปจุดนี้นะครับนี่ quest ล่าสุดอยู่นี้นะ Gather Basic Regen Herb นะ ไปเก็บRegen Herb นะครับใบ Regen คืออะไรเอ่ย นี่มันให้เราไปเรื่อยเลย100 กว่าเมตรอะไรพวกนี้ พุ่งครับ วิ่งไวครับวู้ฮู้ น่าจะมีตัวไวกว่านี้นะคนดูผมคิดว่า โตกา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 โตชีโตโตโตปุเสมอ้าวเนี่ยมันให้เราวิ่งไปจุดนู้นจุดนี้สาดซีเลยอะไรวะเนี่ย วัดแต่เฮกงงจัด อ๋อมันมีสองอัน โอเค ตรงนี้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  สวยเก็บก่อน Regen Herb โอเค very good อ้าว ทำไมไม่ได้วะ เอาเมื่อกี้นี้ผมเก็บ Regen Herb ไปแล้วหรือเปล่า โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Auroria A Playful นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมแบบแนวเอาชีวิตรอดนะครับ จะผสมหลายเกมนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเกม No Man's Sky นะครับท่านผู้ชมนะเอาชีวิตรอดบนดวงดาวนะฮะแล้วก็Palworld นะท่านผู้ชมนะหรือว่า Palworld นั่นเองนะครับแล้วก็ผสมกับ Warhammer 40K นะมีออกมีอะไรพวกนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ มาโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้พี่โค้ตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้านี่มีอันนี้เป็นเกมมือถือนะ ในส่วนของมือถือ Android นะท่านผู้ชมใน Play Store ไปโหลดกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างนะสำหรับวันนี้พี่โค้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye เด้อ